ได้เวลาไปขนอาหารแล้วจ้าพ่อบ้านใส่รถพ่วงมาแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ รอแน่รอแน่ โอ้ยตกตกตก ถอยจ้าถอย ออกหน้าฟาร์มแล้ว ไปแล้วค่ะ อู้ยหมองเข้าไปค้นอยู่พุ่นละจ้ะ ถึงแล้วหวังว่าเอาอาหาร นี่ละจ้าก้อนอาหารเฮา ข้างหลังนั่นก็เป็นก้อนฟาง ในฟาร์มนี่ใส่รถไถหลายคันเนาะจ้ะ มีสามคันสี่คันเลย แต่ก่อนมีห้าหกคันเถ้าแก่ก็ปล่อยออกไปนะคะ นี่ล่ะจ้ะ เวลาอาหารเบิดเราก็สิออกมาขนเอาอยู่ข้างนอกแบบนี้ อันหางอยู่ทางหลังรถคันสีแดงน่ะเป็นหางตัดหญ้าเด้อจ้ะ ไว้ตัดหญ้า เราไปตัดหญ้าทางอื่นมาแล้ว แต่ว่าเขตเจ้าของนี่บ่ทันได้ตัด หลายคนก็สิสงสัยว่าก้อนข้างหลังน่ะก้อนอิหยังคือหลายสีแท้ เป็นก้อนฟางเด้อจ้ะ ก้อนฟางก้อนหญ้าสีดำนี่สิเป็นหญ้าจ้ะ เป็นหญ้าสุตันหญ้าข้าวฟ่าง แต่ว่าสีเขียวสีเทา สีฟ้าไปจั่งซี้ อั่น หรือว่าสีลายขาวดำจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็สิเป็นฟางจ้ะ ฟางคนละปีนะคะ เถ้าแก่เฮ็ดไว้เพื่อว่าได้จำง่ายว่าอันใดฟางเก่าฟางใหม่ เราก็แยกสีกันไว้ ปีนี้เราใช้สีนี้ ปีหน้าเราใช้สีนี้ แบบนี้นะ ง่ายต่อการแยกแยะนะคะ เวลาเรากองรวมกันเราก็สิรู้ ก็สิรู้สีรู้ก้อนว่าอันใดเก่าอันใดใหม่ คีบใส่ไปเต็มรถแล้วเราก็จะกลับเข้าฟาร์มเนาะจ้ะ ใกล้เต็มแล้วจ้าบัดนี้ พ่อบ้านสิใส่ชั้นบนอีก เพื่อว่าถ่วงน้ำหนักนะจ้ะ บ่ให้มันเงยหน้าหลาย อันนี้หางพ่วงนี่เถ้าแก่บอกว่าบรรทุกได้ห้าตัน แต่ตอนนี้มันเกินห้าแล้ว <laughs> เบิ่งว่าเพิ่นจะเอาไปจักก้อน ใส่ไปแล้ว เพิ่นพอแล้วเนาะจ้ะ กลับเข้าฟาร์ม กลับแล้วเนาะ กลับเข้าฟาร์มกันเลยจ้า ไปแล้วไปแล้ว ป่าถั่วเหลืองเถ้าแก่นะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขา กลับเข้าหมู่บ้านของเรากัน ข้าวก็กำลังเขียวงามเป็นตาสะออน เขียวกำลังจะออกเหลืองแล้วจ้ะ ข้าวออกรวงหลายแล้ว บางไร่บางล็อกก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ ตาสะออนบ่ ทางนี้ก็มี เบิ่งป่าหญ้าเถ้าแก่บ่ทันได้ตัดอยู่
เอาไว้เอาพัน
ปีนี้ไคอยู่ ปีนี้ต้นน้อยลำน้อย ปีนี้ต้นใหญ่ลำใหญ่แข็งแข็ง มาฮอดฟาร์มแล้วเราก็จะคีบลงจากรถจ้าบัดนี้ อยู่พู้นใส่รถไถอยู่นี่ใส่รถเหลือง เราจะคีบไปไว้ใกล้ๆเครื่องปั่นจ้ะ โอ้ หนักเด้อก้อนเนี่ย แต่ละก้อนนี่เจ็ดร้อยกว่ากิโลเลยเดะจ้ะ เฮ็ดนำยาก คันฝนตกนี่มันเปียกนี่ไหล มันจะลื่นนะคะ ลื่นแล้วก็หลุดแนวคีบปั๊บโลดเดะ นี่ล่ะจ้าหน้างาน แต่ละมื้อแต่ละอาทิตย์ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า วนวนเวียนเวียนกันอยู่ เอาคลิปมาฝากส่ำนี้ล่ะจ้าในหน้างานของมื้อนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ